โอ้เสียดายอ้อย แต่ละเพียง นำมาตัดเอาเตี้ย ขออนุญาตไถก่อนนะครับ โอ้ เกือบล่มหมด สันพันซ้ำ เลาะปลารอคูก็แล้วครับเนี่ยนนศาสตร์ซิตี้ มาเงี้ยกับเงี้ยน้ำนะครับคุณ ราอ้อย สับหมกครับสับหมก เอาแล้ว ดินแข็งกับพวกเขาพี่น้องเลย ใส่ไหมถอยไหม เนี่ย สับหมกสับหมก สับหญ้าอย่างเดียว ไถง่ายๆที่จะ สองสามร้อยอะไรก็หยิบ สบายดักใช่ปะ ดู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 พี่น้องเลย มากลาย ดินน้องไซนะ ดูดูดูเลย อืม ต้องเลี่ยงนะครับ ห่างไปอย่างเดียว ตั้งได้ระดับแล้วจวดอย่างเดียวครับ ถ้าพอดินแข็งกับโค้งว่ามด้วยเหรอครับเนี่ย ก็เขา ดินมันไอ้ คือกันก้อนด้วยกันผสมมองก็ได้ครับระดับเดียวกันเลย แล้วพอก้อนนี้แข็งๆก็ เอาการเงินครับ ฟ้องกับบีเบียวเนี่ย ไอ้ไม่เซียนครับ เท่าไหร่ ก็ไปได้ เป็นรุ่นหัดไถนะฮะ เป็นรุ่นรถไถ นี่ดินมันแข็งมันบ่พอ ลองกด control ลงอีก สมัครก็สับ อ่ะบสับกันลุยสมองแข็งครับตรงนี้ครับ เป็นหิน ลูกรัง แม่รังกับพ่อเลยครับแม่รัง นี่ล้อนี่ล้อ ใส่ล้อ สุดงานนี่ก็เป็น ลูกลัง อย่างนี้เก็บเลยครับมีไว้ประมาณสองไร่ครับบนว่ามาตัดนี่แต่ว่าตัดดี ใบมีดถุยเลยครับร่วมร่วมหมดครับโอ้เสียดาย เงินหมื่นเนี่ยนะ แต่ละพันสามมันเงินสดเนาะโอ้เสียดายครับพูน ทั้งพุ่นรถไถคันนึงไถอยู่ครับ โอ้เสียดาย เจ้าของก็ยากไถให้กันบ่ยาก ไถก็โอ้ตัดขายเงินสดได้เงินไหลด้วยนะ แต่ว่าเพิ่นว่าสิเอาตัดเองว่าซั่นโอ้ครับเจ้าของคนเก่าเพิ่นมาตัดตะเกียนนะครับ จะเสียจังไรจังได อ้อยกำลังใส่ เอ้า ใส่ของหนึ่งติไปนั่น ย้อนเสียงครับย้อนเสียง โอ้ห้องนี้ดินมันเสมอกันครับ แก่นหมองนุ่มหมองนุ่มกับเขาเลิกเลิก รถไปว่าไหวเลยหมองนุ่ม นั่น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  โยกคอนโทรลบ่ทัน เอ้า สิบ่คือครับทางนี้คลองนี่ฝั่งนี้มัน มันมีแข็งมีนุ่มครับมันก็เลยต้องเลี่ยงคอนโทรลแน่หน่อยเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ